ต้นฉบับคลิปจาก Devil Artemis ให้เสียงพากย์ไทยโดยครันโดครับผมณเวลาห้าโมงเย็นณสถานที่ต่อสู้ของศึกเซลเกมนั้น วันนี้แล้วสินะที่เจ้ากบบอกว่าจะมีศัตรูที่แสนร้ายกาจมาเออแผ่นดินไหวนี่ละหรือว่าฝีมือของเจ้าศัตรูคนนั้นน่ะใช่ฝีมือฉันเองและฉันมาถึงแล้วยังไงล่ะบ้าบ้าน่าละเรือแบบนี้มันเสียงแบบนี้มันหรือว่ากะการ์ตูนที่ขายดีที่สุดในโชเนนจัมป์และมียอดขายประจำเดือนเยอะที่สุดวันพีซ เฮ้ใช่แล้วและฉันคือชายที่จะเป็นราชาโจรสลัดมะมันจะมาแล้วประโยคเด็ดนั่นประโยคเด็ดประจำการ์ตูนและชื่อของฉันก็คือมังกี้ดีลูอา
มังกี้ดีลูเชี่ยอะไรเฮ้ยมันไส้แม่งมานานแล้วหืมอะไรมองหน้าทำไมพวกมึงคิดจริงๆเหรอว่ากูจะปล่อยให้ไอ้พวกการ์ตูนวันพีซมันหลุดเข้ามาในเรื่องเรื่องนี้ได้นะฮะที่นี่มีพื้นที่สำหรับการ์ตูนดังได้แค่เรื่องเดียวและเรื่องนั้นคือดราก้อนบอลเว้ย
ข้างบนเกิดอะไรขึ้นกบ
ไม่มีอะไรเพื่อนกลับบ้านไปก่อนเลย
ณเช้าวันต่อมา อืมแถวๆนี้แหละโซโลฉันได้กลิ่นเนื้อย่างอยู่แถวนี้หมายถึงพวกนั้นเหรอ
มามาเตลเพื่อนไถ่โทษมาวันเดี๋ยวกูย่างเนื้อให้กิน
เออเออยกโทษให้ก็ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันค้นๆเฮ้ยกบ
ว่าไงเพื่อน
ว่าไงชี้อะไรมึงเห็นไหมนะไอ้พวกวันพีชมันมานู่นอีกแล้วนี่มึงเอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้เชิญนะไม่เชื่อมึงดูป้ายดิ
วันพีชกากดราก้อนบอลเจ๋งฮึบเจอกันอีกทีจนได้นะแต่กูไม่อยากเจอเห็นหน้าพวกการ์ตูนวันพีชแล้วมันไส้ว่ะฉันแค่ตามกลิ่นเนื้อมาเท่านั้นเองแต่ถ้าอยากซัดก็จัดให้
จมูกมันดีจังวะ
อยากได้เนื้อย่างเหรอใช่แล้วกลิ่นเนื้อย่างมันหอมมากเลยขอกินหน่อยได้หรือเปล่า
เอายินดีเลยที่นี่เราเปิดกว้างและพร้อมต้อนรับทุกคนเสมอใช่ไหม
ใช่ไหมชี้อะไรนี่มึงอยู่ข้างใครเนี่ยไอ้กบ
ก็ต้องข้างมึงสิถามได้
เอว่าแต่นายนี่หน้าคุ้นๆจังเลยอ๋อใช่แล้วนายคือคนที่เอาปืนยิงฉันนี่
อุ้ยบ้าเปล่าเขาไม่ได้ทำ
ไม่ฉันจำไม่ผิดแน่ฉันจำหน้านายได้นายเอาปืนยิงที่หลังฉัน
แฮ่ที่พูดเนี่ยมีหลักฐานเปล่า
นั่นเดจะใส่ร้ายคนอื่นมีหลักฐานหรือเปล่าเนี่ยไม่มีหรอกแต่ฉันมั่นใจเลยว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยเป็นคนยิงฉันเอ๊ะเอ้ย
จังหวะนี้แหละยัย
นั่นไงฉันว่าแล้วว่าเป็นแกจริงด้วยที่ยิงหลังฉัน
ก็ทำไงได้การ์ตูนวันพีซของแกน่ะ มันชอบยืดเรื่อง
หน่อยนะโกมุโกมุโน
ใจ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หมัดปืนกลยางยืดจ้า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 
เบาเบา ไอ้เจ็บอ้า ไอ้มึงไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเลยเหรอเซล
ไม่ละก็มึงเอาปืนไปยิงเขาก่อนเองนี่หว่า <laughs> จัดการไอ้กบตัวป่วนนั่นไปแล้วก็เนื้อนี่ก็เป็นของเรา ก็ยังไงก็ยินดีด้วยที่ได้เอาคืนไอ้กบเวรนั่นนะนายนี่เป็นคนดีนี่นะฉันมีข้อเสนอดีๆให้นายด้วยละข้อเสนออะไรเหรอนายน่ะเซลมาเป็นลูกเรือของฉันซะ <laughs> คิดจะเอาฉันไปเป็นลูกเรือเหรอค่าตัวฉันแพงนะบอกไว้ก่อนอืมคิดหนักเลยกูนี่พูดจริงปะเนี่ยลูฟี่ถ้ามาร่วมกับเราตอนนี้เดี๋ยวยกผลเสือถาวรให้เลยเอาเปล่าอืมแม่งเอาไงดีวะถ้ามันยังน้อยไปก็เดี๋ยวซื้อผลมังกรถาวรแถมให้ด้วยเอาเยสผลมังกรกับผลเสือเลยเหรออืมโอเคตกลง
ไม่นะเซลไอคนทรยศ